โอ้โห ทุกคนวันนี้ผมพามาชมวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดนะครับ สวยๆนะครับ ราคาไม่สูง และก็เป็นหลวงปู่ทวดที่พิธีดีนะครับ มีเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมวัตถุมงคล หลวงปู่ทวด สวยๆนะครับ ที่น่าเช่าบูชานะครับ ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก
หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เลยนะทุกคนที่สมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปกราบองค์หลวงปู่ทวดนะครับ องค์ใหญ่แห่งเมืองสมุทรปราการนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือไม่ใช่วัดนะครับ แต่เป็นศาลเจ้าพ่อทับนะครับโอ้ องค์ใหญ่มากนะครับ วันนี้อากาศดีทุกคนไม่ร้อน ก็เลยพาทุกคนขึ้นมากราบองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆตลาดสำโรงนะทุกคน เป็นศาลเจ้านะครับศาลเจ้าพ่อทับนะครับ ที่นี่ก็มีวัตถุมงคลด้วยนะก็มีคำสวดบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา
เดี๋ยว จะพาทุกคนลงไป ชมวัตถุมงคล ที่นี่ก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ด้านโน้นก็มีท้าวเวสสุวรรณนะทุกคน แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีหลวงพ่อทันใจด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปชม ถ้ามีโอกาสมาสำโรงนะครับ ก็แวะมากราบ องค์หลวงปู่ทวดได้นะครับ หลังจากผมพาทุกคนขึ้นไปกราบ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดนะครับ ก็มีขนาด ตั้งบูชานะครับ นี้พันห้านะครับ ถ้าขนาดนี้เล็กๆลงมาหน่อยก็หนึ่งพันนะครับ รุ่นเฮง คูณรวยนะครับ นี้หนึ่งร้อยนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดศาลเจ้าพ่อทับนะครับ แบบลอยองค์ก็มีนะครับนี่แบบลอยองค์ แล้วก็มีเหรียญนะครับ ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ โอ้มีแบบเป็นชุดก็มีนะครับ หกร้อย ต่อหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ พันสี่ต่อหนึ่งเหรียญนะครับ เป็น รุ่นแห่งคุณรวยนะครับชุดกรรมการณศาลเจ้าพ่อทับสำโรงจังหวัดสมุทรปราการออกณวันที่ยี่สิบสองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ แล้วก็จะมี รูป เป็นพยัญชนะนะครับใส่กรอบเรียบร้อยนะครับนี้สามร้อยนะครับ มีแบบไม่ใส่กรอบก็มีนะครับ นี่เป็น ชุดบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาส มาที่สำโรงนะครับก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ศาลเจ้าพ่อทับนะครับ ก็จุดสังเกตก็จะมองเห็นนะครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ด้านโน้นก็เป็นหลวงพ่อทันใจนะครับแล้ว ด้านนี้เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์คนจะ มาไหว้เยอะนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นองค์หลวงปู่ทวด องค์ใหญ่ ในสมุทรปราการนะครับจังหวัดสมุทรปราการนี้ครับ ก็จะมีองค์ เทพทันใจนะครับ ก็กำลังขอพรองค์เทพทันใจอยู่นะครับ สำหรับวัตถุมงคล หลวงปู่ทวดของ ทางศาลเจ้าพ่อทับนะครับก็น่าเช่าบูชานะครับ นอกจากบารมีหลวงปู่ทวดแล้วนะครับ ซึ่งเราก็รู้ๆกันนะครับว่า ใครแขวนวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดจะไม่ตายโหงนะครับ นี่ครับเกจิอาจารย์ที่เคยมาปลุกเสกนะครับก็มีครูบากฤษณะ ที่สำนักสงฆ์วังน้ำเขียวนะครับจังหวัดนครนายกแล้วก็ มีหลวงพ่อผา วัดไตรสามัคคีนะครับสมุทรปราการแล้วก็ หลวงพ่อพูนทรัพย์ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็มีหลวง พ่อเพิ่มนะครับวัดป้อมแก้วอยุธยานะครับหลวงพ่อสงัด จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็หลวงพ่อชำนาญ วัดบางกุดีทองจังหวัดปทุมธานีนะครับ โอ้ก็ถือว่า เกจิอาจารย์มา ปลุกเสกเยอะนะครับนี่หลวงปู่ฟูก็มานะครับฉะเชิงเทรา หลวงพ่อสำลิดแล้วก็หลวงพ่อพูนทรัพย์นะครับ หลวงพ่ออุดมทรัพย์หลวงพ่อสงัด มีโอกาสผ่านมา ทาง สำโรงนะครับ ก็มาแวะ ที่ศาลเจ้าแห่งนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคล พิธีดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็แวะมากราบองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ด้วยนะครับ นอกจากมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดแล้วนะครับ ทางศาลเจ้าพ่อทัพนะครับ ก็ขอเชิญท่านที่เกิดปีชงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ได้แก่ปีจอนะครับ แล้วก็ปีมะโรง ฉลู มะแมนะครับ มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ณศาลเจ้าพ่อทัพนะครับ มีเจ้าหน้าที่บริการแนะนำในการประกอบพิธีตลอดเวลานะครับ ก็อยู่หลังอิมพีเรียลสำโรง ถนนรถรางเก่า ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้นะครับ ทุกคนนี้ โทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า นะครับ ถ้า ใคร เกิดปีชงนะครับ ของปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ เรามาสะเดาะเคราะห์เพื่อความสบายใจก็ ไม่ผิดอะไรนะครับ เป็นความเชื่อนะครับ ทำแล้วสบายใจไม่ให้ใครเดือดร้อนก็ ลองมา ได้นะครับ นี่ครับเบอร์โทรโทรโทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า นะครับ ที่ศาลเจ้าพ่อทัพนะครับ หรือจะแวะมาเช่าวัตถุมงคล หลวงปู่ทวดได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ